กว่าจะเป็นเกม DevLog หมายเลข 2 ตอนพัฒนาเกมเสร็จแล้ว เย้ในแบบนี้นะครับเราจะมาทำพื้นที่ทางภูมิศาสตร์กันนะครับซึ่งในแต่ละพื้นที่นะครับก็จะมีป้ายบอกทางนะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยเขาได้เดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับด้วยความสนุกสนานนะครับเนี่ยเมื่อเราทำป้ายนะฮะก็จะบอกทางต่างๆนะครับซึ่งการทำป้ายเนี่ยก็ผมได้เรียนรู้อะไรเพิ่มมากขึ้นเลยนะ อย่างเช่นการลงอักษรนะครับบนป้ายนะซึ่งใน ROBLOX STUDIO เนี่ยเขาทำตัวอักษรได้สวยงามมากเลยนะครับทั้งฟอนต์แล้วก็ความชัดเจนนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังทำป้ายนะครับก็บอกนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลอะไรไปทางไหนนะฮะ หลังจากทำป้ายแล้วเราก็จะมาทำถนนนะฮะ นี่นะครับเพื่อนที่ว่าเด็กๆเขาจะได้เดินทางไปเองนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับในการทำเกมก็จะมีการกำหนดจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดหมายนะครับแค่นั้นเองนะครับซึ่งความสนุกมันจะเกิดขึ้นในระหว่างทางที่เราเดินทางไปนะครับอะไรที่มันเป็นอุปสรรคที่เป็นความท้าทายระหว่างทางนั่นแหละนะครับคือความสนุกของเกมนะฮะ นี่นะครับตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับทุกที่เลยนะทุกทิศทางเลยนะโอ้ยดูรวมแล้วสวยมากเลยนะฮะ ทั้งโมเดลนะครับแล้วก็ทั้งตัวอักษรนะผมชอบมากเลยนะฮะ ต่อมานะครับผมสร้างบ้านนะให้เป็นบ้านของเราเนี่ยเป็นจุดเกิดนะฮะแล้วก็เอารถมาวางไว้เพื่อที่ให้เด็กๆเขาได้มาทดลองเล่นกันนะฮะแล้วก็เลือกรถได้นะว่าถ้าเราจะไปพื้นที่ตรงไหนเนี่ยเราจะเลือกรถอะไรไปก็ได้นะฮะนี่ผมเอารถมากองไว้เต็มเลยแล้วเรามาลองดูกันนะฮะ ซึ่งปรากฏว่าตอนที่ผมลองเนี่ย นี่นะฮะ รถหลายคันนะครับมันเกิดอาการบั๊กนะ เช่นจักรยานคันนี้นะครับดูดิ ล้อหน้ามันติดนะฮะ แต่ล้อหลังมันแบบทำไมเป็นอย่างนี้วะ นะฮะดู นะครับเละเทะหมดเลยนะ มอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ยบางคันขึ้นไปแล้วมันหาเราหมุนดิฟ อะไรวะเนี่ย หมุนอย่างเดียวเลยนะฮะแล้วก็รถบางคันนะครับขึ้นไปขับไม่ได้เว้ยแต่ว่ามันเข็นได้นะฮะทั้งนี้มันคันแบบอย่างใหญ่เลยนะเข็นได้อย่างเดียวนะฮะ เอาอะไรนะครับตอนนี้ผมก็เลยตัดสินใจนะฮะลบรถทิ้งหมดเลยนะเหลือไว้แค่นี้พอนี่ มอเตอร์ไซค์จักรยานแล้วก็รถสปอร์ต2คันที่มันขี่ได้ชัวร์ๆนะฮะ แล้วก็บ้านโอ้โหบ้านเราหลังใหญ่มากจากนั้นเราก็มาทำทางกันนะครับ ว่าเป็นทางที่ ใช้ไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับนี่เดี๋ยวมาลองขี่จักรยานดูก่อนนะครับนี่เวลาเล่นเราก็จะขี่ไปตามทางแบบนี้นะครับ นี่นะครับน่าจะสนุกน่าดูเลยนะ เนี่ยปั่นมาแล้วก็มาดูป้ายนะครับว่าเราจะไปพื้นที่ตรงไหนนะครับ อย่างเช่นเราจะไปพื้นที่ทางทะเลเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ปั่นไปเลยนะครับโอ้โหเฟี้ยวเหลือเกินนะฮะ สุดยอดเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้จัดการโมเดลต่างๆนะเดี๋ยวเรามา จัดการกันดีกว่านะครับ อันนี้พื้นที่ทางทะเลเนาะผมก็ทำให้เป็นหาดทรายนะครับ เป็นทรายหาดอะไรวะ ไม่ <laughs> ใช่ทราย หาดทรายชายหาดนะฮะ นี่นะครับ โอเคก็ใส่คนตกปลานะ ใส่วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ที่มันอยู่ตามริมน้ำนะ แล้วก็มีเรือนะ เรือหาปลา เรือประมงนะครับ ซึ่งพอดีผมเปิดไปเจอโมเดลใหม่นะ ก็เลยเอาโมเดลนี้มาใส่แทนเลยนะ เป็นโมเดลเรือ Thousand Sunny นะฮะ โอ้โห มันสวยงามมากนะ ไม่รู้ใครปั้นไว้นะ แต่ก็ขอบคุณมากนะครับ โอ้โห สวยงามมากจริงๆนะฮะ มาใส่แทนเลยนะ เนี่ยลองไปวิ่งดูนะครับ โอ้ สวยจริงๆนะ ชอบมากเลยนะฮะ ก็เลยลบเรือเก่าทิ้งไปเลย เอาเรือใหม่นี่แหละ ต่อมานะฮะ ก็สร้างโรงเรียนนะ ในหมู่บ้านก็ต้องมีโรงเรียนเนาะ เด็กๆเขาน่าจะสนใจนะฮะ นี่แล้วก็จะมาทำตัวอักษรเนาะ เขียนเหมือนกับเขียนติดข้างตึกเนาะว่าโรงเรียนบ้านท่าเมืองนะครับ เป็นโรงเรียนของเด็กๆเขานะครับ ก็ได้เรียนรู้นะ การทำตัวอักษรทำป้ายต่างๆนะกำหนด label text อะไรต่างๆนะฮะ การกำหนด Surface GUI อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยนะ เป็นการที่ได้เรียนรู้ไปด้วยนะ นี่เสร็จแล้วนะครับ สวยงามมาก ต่อมานะครับก็จะมาทำเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะ ตรงนี้ก็จะเหมือนที่แถวภาคอีสานเนาะ ก็จะมีทำไร่ทำนา ปลูกผักผลไม้บ้างนะครับ เป็นพืชที่ทนร้อนเนาะ ก็อันดับแรกเนี่ยทำแปลงเกษตรนะ แล้วก็ขุดสระนะครับ ขุดสระ เพราะว่าแถวภาคอีสานเราก็จะมีการขุดสระบ่อยเนาะ อันนี้ก็ทำรายละเอียดด้านล่างนะครับ ทำให้มันเป็นดินนะ นี่ใส่น้ำลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็หาพวกโมเดลผักนะ มาลงตามแปลงผักต่างๆนะครับ เพื่อความสมจริงนะ เนี่ยพวกแครอทอะไรก็ปักลงไปนะครับ ก็ไม่ให้มันเท่ากันมากเนาะ ให้มันมีความเป็นธรรมชาติสักหน่อยนะครับ แล้วก็หาโมเดลผักที่มันพอจะหาได้นะ เช่นนี้ก็กะหล่ำนะครับ มะเขือเทศอะไรเงี้ย ที่เด็กๆเขาจะเห็นเนาะ แถวบ้านเราเป็นผักสวนครัวอะไรอย่างงี้นะครับ ตอนนี้ก็เอามาเรียงนะ เป็นแถว โอ้ แล้วก็จัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าก็ได้ใช้เครื่องมือนะ การจัดต่างๆด้วยนะ ดีมากเลย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะ ทีนี้ก็มาทำเป็นสวนผลไม้นะ อันนี้ไม่รู้เป็นลูกอะไรเหมือนกัน <laughs> นะ ส่วนนี้เป็นแอปเปิลนะ ผม search หาคำว่าแอปเปิลนะ นี่เป็นต้นแอปเปิล แล้วก็อันนี้เป็นต้นองุ่นนะ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะ แปลงเกษตรพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำของเรานะฮะ โอ้ สวยงามมาก เด็กๆน่าจะชอบกันนะ ว้าว เฮ้ย ยังเกษตรพอเพียงเลยเนาะ ชอบจังเลยอ่ะ ต่อมานะครับ เป็นพื้นที่ดอนเนาะ พื้นที่ดอนเนี่ยมันจำเป็นต้องมี slope ลงมานะครับ เป็นเหมือนเนินเขานะ ทีนี้ผมก็เลยใช้การ generate นะ เป็นการที่ให้โปรแกรมมันสุ่ม map ขึ้นมาเลยนะครับ โดยการกำหนดความสูงต่ำอะไรขึ้นมาตามความต้องการนะ แล้วก็ปล่อยโปรแกรมมันสุ่มมาเลยนะ นี่ จื ดแล้วเราก็รอนะฮะ พอมันได้แล้วนะครับมันก็ยังไม่เสร็จนะเราก็ต้องมาแก้ไขหน่อยนะเนี่ยเห็นไหมมันแบ่งเป็นชั้นอย่างเงี้ยผมก็จะมาเกลี่ยให้มันเป็นเนินลงมานะครับ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะเกลี่ยจนเสร็จแล้วก็เป็นเนินนะโอ้สวยงามเลยนะฮะเป็นพื้นที่ดอนนะ อีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็นพื้นที่ภูเขานะอันนี้ก็ใช้การ generate เหมือนกันนะครับสร้างภูเขาขึ้นมานะ แล้วก็แน่นอนครับมันตัดมาอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาเกลี่ยนะให้มันสวยงามนะครับ นี่นะครับให้มันเป็นเนินเขานะเป็นทางขึ้นเป็นอะไรอย่างงี้นะ โอ้ได้ภูเขาแล้วหนึ่งลูกนะครับสวยงามมากนะผมเนี่ยชอบมากเลยนะทำทางขึ้น โอ้โหนะครับดูภูเขาสวยงามมากนะ นี่นะต่อมาก็เป็นการปักป้ายนะเอาป้ายมาปักเพื่อเป็นให้ความรู้นักเรียนนะนี่พื้นที่ชายฝั่งทะเลเป็นพื้นที่ยังไงนะ ปกติชาวบ้านเขาทำอะไรในพื้นที่นี้นะก็จะเขียนอยู่บนป้ายนะเป็นป้ายบอกความรู้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาศึกษาได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์แมปไว้ด้านล่างนะครับ นี่นะฮะก็มาแก้ไขนะก็ได้ความรู้เรื่องการทำป้ายนะโอ้โห สร้างแมปครั้งนี้นี่คือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเลยนะนี่ก็ทำเป็นต้นสตรอเบอรี่นะฮะตรงไหนที่มันปลูกอะไรได้ดีเนี่ยผมจะทำเป็นอันยักษ์ๆไปเลยนะ เพื่อที่ว่าเด็กเวลาเขามาเห็นเนี่ยเขาจะได้จำได้เนาะว่าเอ้ยตรงนี้มันปลูกสตรอเบอรี่ได้ดีเนี่ยมันก็เลยได้ผลยักษ์เนาะอะไรแบบนี้นะ เพื่อให้เขาจำง่ายนะฮะนี่พื้นที่ดอนผมก็เอาข้าวโพดใหญ่ๆเลยนะ เพื่อที่เขาจะได้จำได้ว่าพื้นที่ดอนส่วนใหญ่เขาปลูกข้าวโพดกันนะอะไรเงี้ย พื้นที่ชายหาดก็มีต้นมะพร้าวเนาะ นี่นะครับเป็นสัญลักษณ์โอ้ยสวยมากเลยโอ้ยผมชอบพื้นที่ชายหาดที่สุดเลยนะมันดูสวยมากเลยนะ ดูดิ ชายฝั่งทะเลอ่ะโอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาเกมลงไปใน Roblox เรียบร้อยนะผมใช้ชื่อแมปว่า Environment of Occupation นะฮะ <laughs> อ่านถูกไหมวะเนี่ยโอเคเรามาลองเล่นกันดูนะครับ เข้ามาแล้วนะครับโอ้โห ผมได้เห็นแมปตัวเองแบบเต็มตาอย่างนี้รู้สึกแบบ สวยงามมากนะครับรู้สึกภูมิใจมากน้ำตาจะไหลเลยนะตอนนี้เนี่ยนะ โอ้โหดูดิครับ เนี่ยดูโรงเรียนวัดท่าเมืองอะไรต่างๆนะโอ้โหรู้สึกแบบ มันเหมือนได้สูดอากาศนะฮะดู แมปนี้นะ โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปใช้ ในการสอนกันนะครับเด็กๆน่าจะชอบนะ เพราะขนาดตัวเราเองเรายังชอบเลยนะฮะ นี่เดินเล่นสักหน่อยนะครับในแมปนะโอ้โหนั่นมันเรือเท้าสั้นสันนี่อัสเกโดอยู่เมโอ <laughs> นี่เป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลอะไรเงี้ยเวลามาเจอก็เห็นป้ายเนาะ ก็ได้ทั้งความรู้เฮ้ยเดี๋ยวซันจิ ซันจิซันจิตัวแตก <laughs> ก็มีหลายโมเดลแล้วที่เป็นบั๊กนะผมก็แก้อยู่หลายอย่างเลยนะ ซึ่งจริงๆพอเกมมาก็ยังแก้ไม่เสร็จหรอกนะ นะครับก็เพื่อนๆเข้ามาเล่นเจอบั๊กก็ อย่าว่ากันมากนะ นี่ก็เอาปลาฉลามมาใส่ด้วยตอนแรกไม่คิดว่ามันจะโจมตีเรานะ แต่พอดูดีๆเอามันเป็นศัตรูนี่หว่านะแต่ดูดีๆอีกทีนึงก็น่ารักดีนะ <laughs> ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันมันก็ไม่ทำอะไรเราเนาะมันก็ป้องกันตัวเองเนาะมันก็รักชีวิตนะนี่ชาวบ้านนะครับวิถีชาวบ้านก็จับปูอยู่นะ ลุงแกเหมือนแกจะหนักนะแข็งตลอดเลย ตรงนู้นเป็นเกาะนะโอ้โหสวยงามมากนะพื้นที่ชายฝั่งทะเลเนี่ย ผมชอบมากสีน้ำสะท้อนกับท้องฟ้านะครับนี่ลงไปว่ายน้ำเล่นสักหน่อยนะโอ้โหกำลังเย็นสบายเลยนะ โอ้โห รู้สึกได้เข้าไปอยู่ในโลกนั้นจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้โห สวยงามเหลือเกินดูมีลำธารเนี่ยตรงลำธารเนี่ยโอ้โหแลนด์มาร์คเลยสวยงามมาก มีต้นมะพร้าวด้วยนะฮะ เอาล่ะนะครับ ตอนนี้ map ของเราก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับคงจะลาเพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเมื่อเอาไปให้เด็กๆเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับกดกันเลยครับนี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับคลิปนี้เลยครับเข้ามาดูเลยครับ